ฮัลโหล test test สรุป patch 1.1 มีอะไรบ้างมาดูกัน แน่นอนเลยครับ ก็คือตัวละครใหม่ 3 ตัว Silverwolf ผาดลบล้างธาตุควอนตัมที่จะมาในครึ่งแรก Luocha ผาดเฟื่องฟูธาตุจินตภาพที่จะมาในครึ่งหลัง และยุคงผาดประสาน 4 ดาวจินตภาพตัวแรกที่จะมาในครึ่งหลังพร้อมกันกับ Luocha Light Cone ใหม่ 3 อัน Light Cone ประจำตัว Silverwolf ผาดลบล้าง 5 ดาว Light Cone ประจำตัว Luocha ผาดเฟื่องฟู 5 ดาว และ Light Cone limited สำหรับ Event ในครึ่งแรกที่เป็นผาดลบล้าง 4 ดาวที่สามารถใช้กับ Silverwolf ได้จริงๆเปร่าก็ใช้ได้นะปลดล็อคสถานที่ใหม่เข้าไปเยี่ยมชมได้ก็คือพิพิธภัณฑ์ของ Belobog กิจกรรมถึง 7 อย่างตลอด patch อันนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อ Event จะได้เข้าใจตรงกัน ของขวัญจากดวงดาวนะครับ เริ่มตั้งแต่อัปเดต patch ถึง 18 กรกฎาคม ก็น่าจะคาดเดาได้ว่า patch 1.2 น่าจะมาช่วง 18 ถึง 20 กรกฎาคม Event นี้จะช่วยให้เราจัดการวางแผนดองเพชรสำหรับคนที่จะเปิดตู้ใน patch 1.1 นี้ และไปเปิด base และ craft ค่าที่จะมาใน 1.2 ได้เลยครับ กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ login ครบ 7 วันก็ได้ตั๋วทอง 10 ใบ ต่อมาเกมล่าดวงดาว เริ่มตั้งแต่อัปเดต patch ถึง 19 มิถุนายน กิจกรรมนี้จะให้เราตามหากราฟฟิตี้ของ Silverwolf ซึ่งตอนท้ายเนี่ยสามารถเอามาตกแต่งเป็น background สำหรับการถ่ายรูปได้ด้วย ของรางวัลที่น่าสนใจของ Event นี้ก็คือแน่นอนเลยเพชรที่อัพ trace และ Light Cone limited 4ดาว ผ่านลบล้างที่จะหาได้จาก Event นี้เท่านั้น ใครคิดจะเปิด Silverwolf แล้วเพชรไม่พอเปิด Light Cone นะครับก็สามารถใช้นี้ทดแทนได้เหมือนกัน จริงๆ ลบล้างตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ออฟของ Light Cone นี้จะเพิ่มอัตราสร้างสถานะให้กับผู้สวมใส่ 20%และหากโจมตีเป้าหมายที่มี debuff ลดป้องกันจะฟื้นฟูพลังงานอีก 4 หน่วย Event ต่อมาพิพิธภัณฑ์วัตถุล้ำค่าแห่งเมืองหนาว เริ่ม 9 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายน ของรางวัลที่น่าสนใจก็คือไอเทมสำหรับการผสาน relic แบบเลือก stat ได้ที่อัพ trace และเพชร โดยกิจกรรมนี้จะให้เราตามหาของที่ถูกขโมยไป หรือหายไปจากพิพิธภัณฑ์และจัดแสดง ซึ่งจะคล้ายๆกับ Event ตั้งร้านขายของในเทศกาลหนึ่งของ Mondstadt จากเกม Genshin นะครับ ต่อมาผู้ช่วยทดลองโปรดประจำที่เริ่มตั้งแต่ 19 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคม อันนี้ง่ายๆก็คือไปตีมอนจาก Open World หรือใช้ของที่มีอยู่แล้วมาส่งให้กับนักวิจัยนะครับ ของรางวัลที่น่าสนใจก็คือเพชรที่อัพ trace และเศษ relic ทองที่เอาไว้ผสาน relic ทองนั่นเอง ต่อมารอยแยกมิติระนาบเริ่มตั้งแต่ 23 มิถุนายนถึง 28 มิถุนายน อันนี้เป็นการเพิ่มรางวัลจากการลง Simulate Universe เป็น 2 เท่า โดยจะได้รับจำกัดครั้งต่อวันนะครับ ต่อมา Event ที่ 6 ม่านสงครามดวงดาว เริ่มตั้งแต่ 28 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม ของรางวัลที่น่าสนใจก็คือเพชร Event นี้ไม่ยากครับ เป็น Event ต่อสู้ที่มีเงื่อนไขแต่ละด่านแตกต่างกันออกไปตามสไตล์ Event ต่อสู้ของ HoYoverse นะครับ และสุดท้ายครับบุปผาบานสะพรั่งเริ่มตั้งแต่ 10 กรกฎาคมถึง 17 กรกฎาคม กิจกรรมนี้จะเหมือนกับ Leyline Overflow ใน Genshin ก็คือเราสามารถฟาร์ม Calyx ที่เป็น Golden และ Crimson แล้วได้รางวัล 2 เท่า โดยจำกัดจำนวนครั้งต่อวันให้ได้ลง ต่อมาด้าน gameplay ที่อัปเดตเข้ามาก็มีเรื่องของเนื้อเรื่องตัวละคร 4 ตัวก็คือ Silverwolf ไปหลู่ Luocha และหยานชิง โดยใน Official เนี่ยก็เหมือนมีการปรากฏตัวของคนที่คาดว่าเป็นอาจารย์ของจิงหยวนอีกด้วยนะครับ และสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดในที่สุดระบบแชทกับเพื่อนก็อัปเดตเข้ามาแล้วครับหลังจากนี้ก็ดูกันนะครับว่าระบบเข้า world ของเพื่อนเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับแล้วเล่นกับเพื่อนได้เมื่อไหร่เดี๋ยวดูกันนะครับต่อมาระบบติดตามศัตรูหรือ mark จุดบน map เพื่อหาฟาร์มของที่มาอัพ trace หรือ Light Cone ได้ง่าย และได้ของตรงตามที่ต้องการ และสุดท้ายการต่อสู้ใน Open World มีโอกาสที่จะเจอหมูวาร์ปได้ด้วย ซึ่งหากกำจัดได้ก็จะสามารถได้รับวัสดุเพิ่มเติม หากใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับ หรือใครชอบแบบสั้นๆ ง่ายๆ ก็ TikTok ผมก็มี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใน description นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ